นี่เดี๋ยวดูโหนกแดนเซอร์หนูนะคะเอาพี่ดู
โอ้โห
หนูให้ดูหน่อยเดียวนะอ๋อ หีใหญ่ หีใหญ่ หีเล็ก อ๋อ หีใหญ่
เฮ้ย มันหยังเนี่ย
หีใหญ่ อ๋อ คันหูไม่รู้ได้ลอยแล้วเอาสำลีมาปัดก็ไม่หาย อยู่ข้างในข้างใน ที่ไรกระตุ้นทุกที หากใครเริ่มมาไม่หายได้ อะไรจะอยู่ ใจก็จะได้ต่อที่เดินเดิน มาทอชีวิตจาก อะไร ฮะ ไม่ใช่ ทะลึ่งเหรอ อ๋อ เอ๊ะ ฮะ ไฟไหม้เหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะช่วงนี้สนุกกับพวกเราวงกระดอต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ อะไร
คาดอคาดอ
อ๋อคาดอ
ประตูรถ
อ๋อคาดอนะคะแปลว่าประตูรถนะคะหนูนึกว่าวงกระดอเนี่ยถึงได้เข้ามาเนี่ย ช่วงนี้สนุกกับพวกเราวงคาดอต่ออีกสักครู่พบกันจ้ะในชุดเซ็กซี่แล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะคะหนูอยากจะบอกว่าอยากจะชวนมือกลองหนูมากระเด้ามากเลยพี่คะ มาเลยพี่คะ
เอางี้แล้วกันนะครับ
ไม่คะ
ผมมีสิทธิ์รักของผมนะฮะ
ทำไมคะ
จ้าเนี่ยกระเด้ายังสู้แพนกวินน้อยของผมไม่ได้
นี่แควนพิษน้อยเหรอคะ
แพนกวินน้อยนี่มือกลองเรานะฮะ เจ้าของเพลงมาม่า
มา
ใน YouTube กำลังจะตีตื้นจ้ามา
อันนี้นะคะเป็น นี่ อันนี้นี่มือกระเด้าของวงเราเลยนะคะพี่คะ
เอางี้แล้วกันครับคุณแม่ลดคำสบประมาทของจ๊ะหน่อยครับ
ฮะ
ทานโทษนะครับ
ทำไม
ถามครูสักคำไหม
ทำไม
โอ้โห
เนี่ยเขาให้ออกมาทำไมไม่ยืนเลยเนี่ย
เอา ยืนแล้วยืนแล้ว
อันนี้ยืนแล้วหน้าไม่ให้แต่ใจรักพอดีแม่ให้มาน่ารักก็อย่างว่าละเว้ย
ถึงพี่คะ อย่างนี้นะคะ แถวบ้านหนูเรียกว่า
ครับ
ถึงไอ้นั่นจะเล็กแต่กระโปรงก็น่ารักนะคะ
เฮ้ยถึงแม้มันจะเล็กแต่มันก็ชอนชัยได้เว้ยเฮ้ย
นอนเงาะนอนเงาะ
แต่หนูว่าของพี่คงชอนชัยของหนูไม่ได้หรอกว่ะ
เอาเถอะถึงพี่ไม่ใช่เทพบุตรแต่พี่ก็พาไปจุดสุดยอดได้กันแล้วกันนะ
นี่ เอาละไปนายกของเราเว้ย
เฮ้ยพี่ยังไงก็ไม่สุดหรอกว่ะกูว่าติดพุงเลยไง
เฮ้ยพุงกูหายแล้ว
อ๋อ อ่ะช่วงนี้นะคะเจอพี่ล่ากระเด้าหน่อยเป็นไงพี่คะ
โอ้โห
โชว์ท่าเพนกวินหน่อยครับ
ไม่ซูมวะ